ผู้ที่ป่วยเป็นโรครักษาไม่หาย หรือมีความทุกข์ทรมานจากโรคที่เป็นอยู่ อยากแนะนำให้ไปร่วมสร้างพระพุทธเจ้าแห่งยาและการรักษา พระพุทธไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคตเจ้า ถ้าใครเคยไปวัดจีนจะเคยเห็นพระพุทธเจ้าสามพระองค์ องค์ซ้ายมือสุดคือพระอมิตตพุทธะ องค์กลางคือพระสักยมุนี หรือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และองค์ขวามือสุดคือพระพุทธไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคตเจ้า โดยพระนามท่านมีความหมายดังนี้ ไภสัชยะแปลว่ายาหรือโอสถ คุรุแปลความหมายตรงตัวแปลว่าครู และไวฑูรยประภา มีความหมายว่าแสงรัศมีสีน้ำเงินดุจแก้วไวฑูรย์ เมื่อนำความหมายมารวมกันจะได้ พระตถาคตเจ้า บรมครูแห่งโอสถและการรักษาโรค ผู้มีแสงรัศมีสีน้ำเงิน ดุจแก้วไวฑูรย์ พระนามท่านถูกเรียกแตกต่างกันไป คนจีนจะเรียกท่านว่าเย่าซือฝอ คนตะวันตกจะเรียก Medicine Buddha ความเชื่อในคติของมหายาน เชื่อว่าสมัยที่พระองค์บำเพ็ญเพียรเป็นพระโพธิสัตว์ เพื่อสร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้า ท่านได้ตั้งปณิธานไว้ 12 ประการ โดยหนึ่งในนั้นคือปรารถนาที่จะช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บ พระองค์ทรงเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ป่วยเป็นโรคและรักษาไม่หาย ได้รับความทุกข์ทรมานจากโรคภัยที่เป็นอยู่ ด้วยสถานการณ์โรคระบาด และผู้ที่ทุกข์ทรมานจากการเจ็บไข้ พระอาจารย์ยุคลสำนักสงฆ์เจโตวิมุตติจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งศิษยานุศิษย์จะจัดพิธีบวงสรวงหล่อพระพุทธไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาตถาคตเจ้า พระพุทธเจ้าองค์นี้หล่อด้วยทองเหลืองสำริดทั้งองค์ มีหน้าตัก 4 ศอก สูง 5 ศอก โดยจะจัดพิธีบวงสรวงหล่อพระพุทธเจ้าองค์นี้ ในวันที่ 7 มิถุนายน 2568 ณ วัดสิริกาญจนาราม จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อหล่อพระองค์นี้เสร็จสมบูรณ์ จะทำการปิดทองคำแท้ทั้งองค์ และประดิษฐานเป็นพระประธานในโอสถศาลาสำนักสงฆ์เจโตวิมุตติ โอสถศาลาหลังนี้จะเปิดบริการรักษาด้วยแพทย์ทางเลือกไทยจีน โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย อานิสงส์ของการจัดสร้างพระพุทธเจ้าองค์นี้ นอกจากจะเป็นการชำระหนี้สงฆ์แล้ว ท่านที่เจ็บป่วยรักษาไม่หาย และทรมานจากโรคที่เป็นอยู่ จะพบกับหมอดียาดีถูกกับโรคที่เป็น ตามพระปณิธานที่พระองค์ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้